กราบสวัสดีพี่น้องเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาที่เคารพรักทุกท่านครับ ชายพนมมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งติ่งติ่งติ่ง และช่องเครือข่ายของเราจะขึ้นเมืองเกิ้งเมืองเกิ้งอยู่บนหน้าจอ แกรนด์แคนย่อน 3,000 โบกอุบลราชธานี 3,000 โบกนี้ได้ชื่อว่าเป็นแกรนด์แคนย่อน ของเมืองไทย เป็นปรากฏการณ์ความมหัศจรรย์นะครับ ของธรรมชาติแห่งลำน้ำโขงเมืองอุบลราชธานี ซึ่งเมื่อช่วงหน้าแล้ง แม่น้ำโขงลด ระดับลงนะครับก็จะเห็น แกรนด์แคนย่อน เป็น สวยงามมากทีเดียวเลยนะครับ ความอัศจรรย์ของเมืองไทย ที่อุบลราชธานีนะครับ แนวโขดหินผาหินนะครับโบกหินที่อยู่ใต้น้ำนะครับ ก็เผยโฉมที่ซุกซ่อนอยู่ ปรากฏสรีระรูปร่างให้เราได้ยนโฉมเห็นไหมครับ สุดยอดแห่งความมหัศจรรย์นะครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราสวยงามจริงๆเลยนะครับ ในความงามแปลกตาอันเกิดจากธรรมชาติ สร้างสรรค์มองดูคล้ายแกรนด์แคนย่อน ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับที่เกิดขึ้นในเมืองไทย ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล สนุก ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบชื่นชมนะครับอย่าลืมเด็ดขาดกดกระดิ่งกดติดตาม และช่องเครือข่ายของเราที่ขึ้นเมืองเกิ้งเมืองเกิ้งอยู่บนหน้าจอ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาสาธุสาธุสวัสดีครับ